ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาก็ยังคงบรรยายไปในชุด ที่เรียกว่าปรมัตถธรรมกลับมา โลกาสว่างไสว แล้วก็มีหัวข้อบรรยาย เฉพาะในครั้งนี้ต่อจากครั้งที่แล้วมา ครั้งที่แล้วมา มีหัวข้อว่า หน้าที่ในทุกกิจกรรม อย่ากระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น วันนี้ว่าเมื่อมีหน้าที่สำคัญสำคัญ จงกระทำมัน ด้วยจิตว่าง เป็นว่าวันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง จิตว่าง เพราะกำลังเป็นปัญหา ในฐานะที่เป็นเรื่องหัวใจ ของพุทธศาสนา แต่ก็ไม่ค่อยจะมีใครเข้าใจ หรือนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็เพราะ ไม่เข้าใจ คำว่าว่าง หรือความว่าง หรือจิตว่างนั่นเอง งานที่สำคัญสำคัญต้องกระทำมันด้วยจิตว่าง จึงจะทำได้ดีที่สุดสำเร็จประโยชน์เต็มที่ จะได้พิจารณากันต่อไป ข้อแรก จิตว่างคืออะไร จิตว่างคือจิตที่ไม่มีความรู้สึกอยู่ ในความหมายว่ามีตัวตนหรือของของตน จะให้เข้าใจได้ง่ายยกตัวอย่างดีกว่า เมื่อคนเล่นดนตรี คนหนึ่ง เช่นจะเล่นไวโอลินหรือเปียโนก็ตาม เขาต้องทำไปด้วยจิตที่ลืมตัวเองหมดลืมตัวเองหมด ไม่ได้มีความรู้สึกคิดนึกว่าตัวเป็นผู้เล่นหรือกำลังเล่น และจะเล่นให้ดีที่สุดจะได้ เกียรติยศ สูงสุด หรือว่าคนที่จะร้องเพลงก็ต้องลืมตัวเองแล้วก็มีแต่จิตใจชนิดที่รู้ว่าร้องดีที่สุดอย่างไรเท่านั้น คนจะแสดงปาฐกถา ก็ต้องลืมตัวเองรู้แต่ ว่าเรื่องอะไรที่จะต้องพูดก็พูดไปเท่านั้น จะแสดงธรรมบนธรรมาสน์ก็ต้องลืมตัวเอง นึกคิดแต่เรื่องที่จะพูดให้ดีที่สุด หรือแม้ที่สุดแต่ นักกีฬาจะเล่นแบดมินตันเล่นเทนนิสถ้าเขาเล่นด้วยความลืมตัวหมด เหลือแต่จะตีให้ดีที่สุด อย่างไรเท่านั้นแล้วเขาก็จะเล่นได้ดีที่สุด ถ้าจิตไม่ว่าง เขาก็จะนึก ถึงแต่การเล่นว่ากลัวจะแพ้ กลัวจะแพ้แล้วก็จะเสียชื่อเสียเกียรติขายหน้า หรือปรารภประโยชน์ที่จะได้ที่จะเสีย อย่างนี้เขาเรียกว่ามันไม่ว่างไม่ว่างจากความรู้สึกว่าตัวตนไม่ว่างจากความรู้สึกว่าของตน และบางทีก็ทำไปด้วยอคติ คือจิตที่ไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรม ดังนั้นจิตว่างก็คือจิตที่ไม่มีความรู้สึกในความหมายว่ามีตัวตน หรือของตนอยู่ในจิต คือลืมตัวตนหมดจดสิ้นเชิงเหลือแต่จิตที่ถูกใช้ไปในลักษณะที่ถูกต้อง ตามธรรมชาติ ดังนั้นยิ่งเป็นงานละเอียดสุขุมเท่าไร ก็ต้อง ทำไปด้วยจิตที่ว่างอย่างยิ่งเท่ากัน เนี่ยขอให้ รู้ความหมายของคำว่าจิตว่างในลักษณะอย่างนี้ก่อน ที่นี่ก็มีผู้ค้านผู้คัดค้าน ค้านว่าจิตว่างไม่มีในพระพุทธศาสนาหรือในพระไตรปิฎก ขอยืนยันว่ามีอยู่ทั่วไปหมดทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ในพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทและมหายาน เถรวาทนำมาพูดกันน้อยในเรื่องนี้ มหายานนำมาพูดกันมากจนกลายเป็นเรื่องทั่วไป เพราะเหตุไรเถรวาทเอามาพูดน้อย ก็เพราะจัดตัวเองเป็นหินยานแคบๆไม่สนใจเรื่องยากเห็นว่าเรื่องยากแล้วก็ไม่เอามาศึกษาใคร่ครวญให้กลายเป็นเรื่องง่าย จึงไม่ค่อยจะมีพูดในฝ่ายเถรวาทแต่ว่าในพระคัมภีร์นั่นเต็มไปหมด แต่ว่ากล่าวว่าโดยอ้อมก็มีมากซึ่งจะได้พูดให้ฟัง มีพระพุทธภาษิต ที่ยืนเป็นหลักอยู่ว่า เธอจงมีสติ เห็นโลกโดยความเป็นของว่าง อยู่ทุกเมื่อเถิด นี่รู้กันเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นพระบาลีที่ตรัสแก่ โมคราชมานพที่มาถามปัญหา ให้เห็นโลกโดยความเป็นของว่าง อยู่ทุกเมื่อเถิด แล้วก็สัตว์ว่าอายังโลโกสุญโยอัตเตนวาอัตตนิเยนวา โลกนี้ว่างคือว่างจากอัตตา และอัตตนิยา ที่ว่าเห็นว่างนะ ก็คือเห็นว่างจากความหมายแห่งตัวตนและของของตน จึงเรียกว่าว่างจากอัตตาคือของตนว่างจากอัตตนิยาคือที่เนื่องกับตนหรือของตน เห็นทุกอย่างว่างจากความหมายแห่งตัวตนหรือของตนก็เพราะว่ามันไม่เป็นตัวตน และมันไม่เป็นของตน ที่ว่าตัวตนเป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นไม่มีตัวจริงอะไร เมื่อใดมีความอยากคือตัณหาเป็นไปอย่างแรงกล้าแล้วความคิดก็เกิดขึ้นมาเองว่า ตนเป็นผู้อยาก หน้าหัวที่สุดที่ว่าไอ้ตนผู้อยากนะมาที่หลังความอยาก นี่เป็นเรื่องของจิตกระแสของจิตเป็นอย่างนี้ถ้าจิตอยากรุนแรงแล้วมันก็ปรุงความคิด นั่นขึ้นมาว่ามีผู้อยากคือตัวตนรู้สึกเป็นตนผู้อยากขึ้นมา เนี่ยมันเพราะว่ามันไม่มีตัวตนจริงมันมีแต่ตัวตนแห่งความคิดและความคิดก็เกิดมาตามลำดับอย่างนี้ มีความอยากแล้วก็เกิดความคิดว่าตัวตนซึ่งเป็นผู้อยาก แล้วก็อยากมาเป็นของตนในความหมายใดความหมายหนึ่ง เมื่อจิตมองเห็นความจริง ว่าว่าง คือจิตเห็นโลกโดยความเป็นของว่างจากตัวตนจากของตน อย่างนี้แล้วลองคิดดูเองเถอะว่า จิตจะทำอย่างไรเลยมันก็ไม่มีการจับฉวย เอาด้วยจิต ไม่มีการจับฉวยเอาด้วยจิต แล้วจิตจะเป็นอย่างไรจิตที่ไม่ได้จับฉวยก็คือจิตที่ว่าง อยู่เพราะไม่มีการจับฉวยเอาอะไรว่าเป็นตัวตน มันก็มือเมื่อว่างไม่จับอะไร เราก็เรียกว่ามือ ว่าง จิตก็เป็นเช่นนั้นเมื่อมันไม่ได้จับฉวยเอาอะไร มันก็เป็นจิตที่ว่าง ทำไมจึงไม่จับฉวยเอาอะไรก็เพราะมองเห็นทุกสิ่งเป็นของว่าง ว่างจากอัตตาคือความหมายแห่งตัวตนว่างจากอัตตนิยา คือความหมายแห่งของตน เมื่อจิตไม่ไปหลงติดคือไม่ไปจับฉวยอยู่ในอะไรจิตนี้ก็เป็นจิตอิสระจิตอิสระถึงที่สุดเพราะไม่ถูกจับฉวยไว้ด้วยอะไร ไม่มีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดไม่มีกิเลสครอบงำอย่างนี้จิตก็ฉลาดเฉลียวเต็มที่ตามธรรมชาติของจิต เข้มแข็งด้วยเพราะไม่ถูกกิเลสครอบงำกล้าหาญด้วยเพราะไม่ตกเป็นทาสของอะไร ว่องไวอย่างยิ่งด้วยเพราะว่ามันเป็นอิสระ จิตที่เป็นอิสระอย่างนี้จึงทำอะไรได้ดี ทั้งในทางโลกทั้งในทางธรรม ในทางโลกคือว่าจะทำการทำงานอะไรก็ทำได้ดีเช่นว่าจะเล่นแบดมินตัน ก็เล่นได้ดีเพราะไม่มีจิตที่นึกถึงตัวกูไม่มีจิตที่นึกถึงประโยชน์ที่จะได้จะเสียเกียรติยศที่จะได้จะเสียหรืออะไรก็ตาม มันก็เล่นด้วยจิตล้วนๆทั้งหมด ไม่มี ไอ้ความรู้สึกประเภทกิเลสว่าตัวกูว่าของกูเข้าไปเบียดเบียน ถ้าในทางธรรมจะทำสมาธิทำภาวนา ละกิเลสหรือเป็นอยู่อย่างสงบสุขเป็นชีวิตเย็น ก็เป็นไปได้ดีถึงที่สุด เพราะมีความว่างอยู่ในจิต ดีที่สุด ทำอะไรได้ดีที่สุดทั้งในแง่ของโลกและในแง่ของธรรม ทำอะไรได้ละเอียดประณีตที่สุด แล้วมันก็ถูกต้องที่สุด แล้วมันยังจะเร็วรวดเร็วที่สุดด้วย ขอให้ รู้เรื่องจิตว่าง ว่ามันเป็นเรื่องของความว่าง มีใจความสำคัญว่าเมื่อจิตมันเห็นสิ่งนั้นๆเป็นของว่างจากตัวตนจับฉวยเอาไม่ได้ เมื่อจิตไม่จับฉวยอะไรมันก็เป็นจิตว่าง นี่จิตว่างนี่คือมีอิสระมีความฉลาดมีกำลังจิตทั้งหมด ไม่ตกไปเป็นทาสของกิเลสไม่แบ่งไป เป็นตัวตนเป็นความรู้สึกที่ได้ที่เสียที่เช่นที่ประมา คนที่ประมาเมื่อจะทำอะไรมันจะแสดงฝีมืออะไรจะบรรยายจะปาฐกถามีความประมา นั่นจิตมันไม่ว่างมันมีตัวตนกลัวตัวตนจะทำได้ไม่ดี จะได้จะเสียประโยชน์จะถูกหัวเราะเยาะมันก็ประมามันเต็มไปด้วย ความหมายแห่งตัวตนหรือของตนมันไม่ว่าง จิตว่างนี่ไม่ใช่เรื่อง สูงสุด เฉพาะพวกที่จะ ปฏิบัติเพื่อไปนิพพาน แม้เรื่องของฆราวาสที่ครองเรือนก็ ยังจำเป็น มีคนฆราวาสกลุ่มหนึ่งไปทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมที่เป็นประโยชน์แก่พวกเขา พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมเรื่องสุญญตาคือความว่างเรียกว่า สุญญตัปปฏิสังยุตตาสุตตันตา คือสุตตะหลักเกณฑ์ ที่ประกอบเฉพาะอยู่ด้วยสุญญตาคือความว่าง หมายความว่าเรื่องใดๆที่ประกอบอยู่ด้วยความหมายของความว่าง ให้รู้จักทำจิตให้ว่าง มันก็ไม่ยุ่งยากลำบากด้วยเรื่องความวุ่น จิตที่วุ่นนั่นน่ะ มันรักบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้าง วิตกกังวลอะไรอาวรณ์บ้างอิจฉาริษยาบ้างหึงบ้างหวงบ้าง สารพัดอย่างว่ามันไม่ว่าง แม้เป็นฆราวาสก็เถอะมันจะเป็นบ้าตาย หรือมันจะต้องเป็นโรคประสาทในเวลาอันสั้นนี่มันจะเป็นโรคจิตต่อไป ถ้ามันไม่มีความว่าง ที่แท้ธรรมชาติก็ได้ทำโอกาสให้เป็นความว่างตามธรรมชาติอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน มันจึงเจือกันกับความวุ่น เพราะว่าถ้าจิตไม่ว่างหรือวุ่นอยู่ทั้ง24ชั่วโมงแล้ว มีชีวิตอยู่ไม่ได้กี่วันก็ต้องเป็นบ้าและตาย เดี๋ยวที่มันว่างเองตามธรรมชาติไม่เกิดความคิดประเภทตัวกูของกูมันก็มีอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนหลับมันก็เป็นเวลาจิตที่มันว่าง แต่มันว่างชนิดนั้นไม่ได้เกี่ยวกับสติปัญญา เดี๋ยวนี้เราว่างด้วยสติปัญญารู้จักทำให้ว่างควบคุมให้ว่างนี่มันก็ยังมีอยู่อีกมาก ยิ่งมีมากเท่าไรจิตนี้ก็ได้ ออกกำลังสดชื่นแจ่มใสเยือกเย็นเท่านั้น จะทำการงานก็ทำได้ดีแม้แต่จะพักผ่อนก็พักผ่อนได้ดี ฟังด้วยดีนะถ้าทำการงานด้วยจิตว่างนั้นทำได้ดีที่สุด เพราะมันทำได้กำลังจิตทั้งหมดไม่แบ่งเอาไปให้เป็นกิเลสมัววิตกกังวลประมาเป็นตัวกูของกู แล้วก็แม้แต่จะพักผ่อนก็พักผ่อนได้ดีที่สุดถ้าจิตไม่ว่างไม่เป็นการพักผ่อนเลย ไม่ใช่นอนหลับคุดคู้อยู่ถ้าจิตมันไม่ว่างมันวุ่นวายไปด้วยความรู้สึกคิดนึกเป็นความฝันความอะไรมันก็ไม่ว่าง แม้แต่พักผ่อนก็ต้องพักผ่อนด้วยความว่างแม้จะทำการงานก็ต้องทำการงานด้วยจิตว่างคือจิตที่ไม่กำลังไปจับฉวยเอาอะไรเป็นตัวตนหรือเป็นของตน เรื่องมันมีเท่านี้ มันจะต้องรู้ฟังข้อความพระบาลีมา ตามลำดับความหมายในระหว่างบรรทัดก็ต้องรู้ คือท่านสอนให้ มองทุกสิ่งด้วยจิตว่าง มองทุกสิ่ง โดยความเป็นของว่างมองโลกทั้งหมดทุกสิ่งทุกสิ่งโดยความเป็นสิ่งที่ว่าง ว่างจากอะไรว่างจากความหมายแห่งตัวตนว่างจากความหมายแห่งของตนว่างจากตัวตนว่างจากของตน เมื่อเห็นไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวตนของตนได้มันก็ไม่รู้จะจับฉวยอะไรแล้วมันก็ว่างเอง ถ้ามองเห็นอยู่อย่างนี้มันว่างเองมันไม่รู้จะจับฉวยอะไรขึ้นมาเป็นตัวตนของตน เพราะมีสติปัญญาลึกซึ้งพอเสียแล้วว่ามันเป็นของที่ว่างจากตัวตน จับฉวยเอามาเป็นตัวตนของตนไม่ได้ ก็เลยสบายตื่นอยู่ก็สบายนอนหลับก็สบาย ไม่มีวิตกกังวลไม่มีอะไร รบกวนจิตใจสุมเผาจิตใจผูกพันจิตใจ เสียบแทงจิตใจเนี่ยจิตมันว่าง เป็นอิสระอย่างนี้ก็ทำงานสนุกทำงานสนุก ไม่จะต้องเหน็ดเหนื่อยเหงื่อไหลไคลย้อยก็ยังสนุก เมื่อพักผ่อนก็เป็นการพักผ่อนที่แท้จริง สรุปความว่าประโยชน์ของจิตว่างคือจะทำงานได้ดีที่สุด มีชีวิตชนิดที่สงบเย็นในความหมายแห่งนิพพาน เป็นชีวิตที่มีความหมายแห่งนิพพาน โดยยังไม่ทันนิพพานโดยไม่ต้องมีนิพพานโดยสมบูรณ์ แต่ก็มีความหมายแห่งนิพพานอยู่อย่างเพียงพอคือเป็นชีวิตเย็น ถ้าทุกคนมีชีวิตเย็นครอบครัวมันก็เย็นครอบครัวเย็นบ้านเมืองเย็นโลกก็เย็น ถ้าทุกคนมีจิตเย็นคือว่างเพราะไม่มี ไฟโง่ของตัวตนและของตนมารบกวน ไม่ถูกรบกวนให้ฟุ้งซ่าน ด้วยความหมายของสิ่งที่มีอยู่เป็นคู่คู่ นี่คอยนึกเอาเองที่เรียกว่าเป็นคู่คู่นี่มีมากมายหลายสิบคู่ เช่นว่าดีหรือชั่วบุญหรือบาปสุขหรือทุกข์แพ้หรือชนะได้หรือเสียเสียเปรียบหรือได้เปรียบ เป็นคู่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 อย่างนี้ไม่รู้กี่สิบคู่ ถ้าจิตว่างมันไม่มีตัวตนแล้วมันไม่มีอะไรที่จะมีความหมายจะต้อง เป็นของคู่คือมันไม่ได้แล้วมันไม่เสียมันไม่แพ้มันไม่ชนะมันไม่สุขมันไม่ทุกข์มันไม่ดีมันไม่ชั่ว จึงไม่ถูกรบกวนให้ฟุ้งซ่านด้วยความหมายของเป็นคู่เลยสบายดี คำว่าว่างว่างเนี่ยมันเป็นที่รวมความหมายของคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตามีความหมายว่ามันว่างจากตัวตนมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยมันว่างจากตัวตนมันเป็นทุกข์ตามธรรมชาติมันว่างจากตัวตนมันเป็นอนัตตา มันว่างจากตัวตนถ้าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือเห็น ความว่างที่เรียกว่าสุญญตา อนิจจังทุกขังอนัตตารวมอยู่ในคำว่าสุญญตา มองดูแล้วจะเห็นว่าโอ้มันไม่มีตัวตนมันมีแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามการปรุงแต่งของสังขารตามเหตุปัจจัยที่เนื่องกันอยู่ นี่เรียกว่าอิทัปปัจจตาหรือปฏิจจสมุปบาทผู้ใดเห็น อิทัปปัจจตาหรือเห็นปฏิจจสมุปบาท คือเห็นความจริงของธรรมชาติว่ามันว่างจากตัวตน การเห็นปฏิจจสมุปบาทนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท คือเห็นแต่กระแสแห่งการปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงของสังขารโดยไม่มีความหมายอย่างตัวตน เข้าไปแทรกแซงอยู่แม้แต่นิดเดียว คำสรุปอีกคำหนึ่งคือคำว่าตถาตาแปลว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองมันเช่นนั่นเอง หมุนจีไปตามเหตุตามปัจจัยที่ปรุงแต่งเช่นนั่นเองโดยไม่ต้องมีตัวตนหรือของตน เมื่อเห็นความจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นนี้แล้ว มันก็ว่างนะเพราะมันไม่มีที่ที่จะไปจับฉวยเอาอะไรที่ไหน ในสากลจักรวาลนี่มันเป็นของที่จับฉวยเอาเป็นตัวตนของตนไม่ได้ แม้ความสุขที่ได้รับอยู่ก็เอาเป็นตัวตนไม่ได้แม้พระนิพพานก็เป็นพระนิพพานตามธรรมชาติของธรรมชาติ จะเอามาเป็นตัวตนของใครไม่ได้มันจึงไม่จับฉวยเอาแม้แต่พระนิพพาน ความว่างสูงสุดก็คือว่างจากการยึดถือมันแม้แต่ในพระนิพพาน ไม่ยึดถือพระนิพพานว่าเป็นตัวตนของตน ไม่ยึดถือพระนิพพานว่าเป็นตัวตนของพระนิพพานเอง คำว่าว่างว่างเนี่ยมันมีความหมายสูงสุด สูงไปกว่าบุญ ซึ่งมันก็ไม่ว่างก็มันยุ่งไปตามแบบบุญ สูง กว่าคำว่าสุขซึ่งมันยุ่งไปตามแบบสุข สูงไปกว่าคำว่าสงบเพราะมันไม่ต้องเกี่ยวกับสงบหรือไม่สงบคือมันว่าง แล้วมันสูงไปกว่าคำว่าบริสุทธิ์สูงกว่าคำว่าบริสุทธิ์เพราะมันว่าง จนพูดไม่ได้ว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์มันว่างไม่มีที่ตั้งแห่งความบริสุทธิ์หรือความไม่บริสุทธิ์ นั้นคำว่าว่างจึงเป็นคำสูงสุดในพระพุทธศาสนา จนกล่าวบัญญัติได้ว่า นิพพานว่างอย่างยิ่งนิพพานเป็นบรมธรรมเป็นธรรมะสูงสุดนิพพานว่างอย่างยิ่ง มีเป็นหลักอยู่อย่างนี้ ทีนี้มาดูถึงพระพุทธองค์เองพระพุทธองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยปรมานุตตรสุญญตา คือสุญญตาอันสูงสุดไม่มีอะไรยิ่งกว่า มันก็หมายความว่าไม่ใช่สุญญตาตามธรรมดาไม่ใช่ความว่างตามธรรมดาเป็นความว่างสูงสุดไม่มีอะไรยิ่งกว่า พระอรหันต์จะมีความว่างตามธรรมดาก็ตามใจแต่พระพุทธเจ้าท่านจะต้องมีปรมานุตตรสุญญตา เมื่อทรงทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าก็มาอยู่ด้วยปรมานุตตรสุญญตาเมื่อทรงพักผ่อนก็ทรงพักผ่อนด้วยปรมานุตตรสุญญตา ในนี้เรียกที่นี้เรียกเฉยๆง่ายๆสั้นๆว่าความว่าง พระองค์ทรงทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าด้วยความว่างด้วยการอยู่ด้วยความว่างคือความมีจิตว่าง อย่างที่ตรัสไว้ ชัดเจนแล้วว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งมันมีคนหมู่คน สมาคมมาเฝ้า มาหาพระพุทธเจ้า เป็นพวก ชาวบ้านบ้างเป็นพวกคฤหบดีบ้างเป็นพวกอำมาตย์บ้าง เป็นพวกพระราชามหากษัตริย์บ้าง เป็นเทวดาบ้าง เป็น เดรัจฉีอื่นเดรัจฉีอื่นคือเจ้าเดรัจฉีและเจ้าลัทธิเดรัจฉีอื่นพวกอื่นที่เป็นคู่ปรปักษ์กันนั้นบ้าง อยู่แทบจะตลอดเวลา พระองค์ทรง อยู่หรือทรงต้อนรับเขาด้วยจิตว่าง ไม่มีความหมายที่เป็นความรู้สึกว่าจะได้อะไรหรือจะเสียอะไร ไม่มีความหมายว่าตัวตนแล้วเขาจะเอาอะไรมาให้ หรือเขาจะอะไรมาด่าเขาจะอะไรมาค้าน ไม่หวั่นไหวเป็นปกติอยู่จากความรู้สึกว่าตัวตนและของตน ไม่ต้องการจะรับอะไร ไม่ต้องการจะให้ใครเอาอะไรมาให้ ถ้าเป็นพระธรรมดา เพราะเห็นคนมา หามาเฝ้าเป็นหมู่หมู่ ก็ต้องนึกว่าจะต้องได้อะไรบ้างจะต้องได้สตางค์จะต้องได้ใบชาหรือจะต้องได้อะไรก็อย่างใดอย่างหนึ่งจิตก็หวั่นไหวเป็นเรื่องตัวตนตัวตนจะได้อะไร หรือบางทีตัวตนจะเสียอะไร อย่างคนธรรมดานี่ไม่ต้องอะไรคนธรรมดาทั่วไปพอเห็นบุรุษไปรษณีย์ถือโทรเลขเข้ามาในบ้านจิตก็หวั่นไหวแล้วในเรื่องที่จะต้องได้อะไรหรือต้องเสียอะไร เป็นตัวกูของกูกลุ้มขึ้นมาแล้ว นี่มันเลวมากอย่างนี้ ถ้าพระพุทธองค์ทรงอยู่ด้วยปรมานุตตรสุญญตา ว่างเป็นกลางเฉยอยู่ไม่ว่า คณะไหนจะมา คณะเดียรถีคู่ต่อสู้คู่ปรปักษ์จะมาเอ้าก็ว่างจิตว่างสนทนา อย่างที่ควรจะสนทนา พวกเทวดามาก็ด้วยจิตว่างอย่างเดียวกันไม่คิดว่าเทวดาจะเอาอะไรมาให้หรือจะได้อะไรจากเทวดา ราชาอมาตย์เศรษฐีข้าบดีมาก็ว่างอย่างเดียวกันหมดว่างอย่างเดียวกันทุกพวก นี่เรียกว่าทรงอยู่ด้วยสุญญตา ที่เป็นอัน ที่เป็นชั้นสูงสุดนะ ทีนี้เมื่อทรงพักผ่อนนะไม่ต้องสงสัยถ้าไม่มีความว่างไม่เป็นการพักผ่อน ไม่ว่าใคร นั้นเมื่อพระองค์จะทรงพักผ่อนจะอยู่ปฏิสันลีนะไม่พบปะใคร7 วัน 15 วันไม่ต้องพบปะใครอย่างนี้ก็ยิ่งอยู่ด้วยความว่าง ที่เป็นปรมานุตตรสุญญตาเป็นอย่างยิ่ง แต่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไม่รู้จักความว่างไม่รู้เรื่องความว่าง แล้วก็ยังหาว่าความว่าง เรื่องความว่างเรื่องจิตว่างไม่มีในพุทธศาสนาไม่มีในพระไตรปิฎก ไอ้นั่นมันตาถั่วตาบอดหรือว่าตามันไม่เห็นความหมายอันลึกซึ้งระหว่างบรรทัด เรื่องความว่างเรื่องสุญญตานี่เต็มไปหมดแล้วมันก็อยู่ที่สุญญตาคือว่าจิตเห็นสิ่งใดเป็นของว่าง ไม่ฉวยเอาจับฉวยเอาสิ่งนั้นเห็นสิ่งทั้งปวงเป็นของว่างก็เลยจิตไม่จับฉวยเอาสิ่งใดโดยประการทั้งปวงมันจึงเป็นจิตว่างถึงที่สุดอย่างนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยจิตว่าง จะได้เป็นชีวิตที่สะอาดสว่างสงบ ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง จะสนุกในการทำงานจะไม่มีวิตกกังวลในการทำงานมันจะได้มันจะเสียมันจะอะไรก็ไม่ต้องวุ่นวายแห่งจิตใจ ได้ก็เป็นธรรมดาเสียก็เป็นธรรมดาเมื่อทำดีที่สุดมันก็ได้อยู่เอง เมื่อผิดพลาดเสียหายไปบางครั้ง มันก็ยังได้ถูกต้องอีกหลายสิบครั้ง มันมีผิดพลาด ทั้งจิตว่างและจิตไม่ว่างทั้งนั้นนะ แต่ทำด้วยจิตว่างแล้วมันไม่มีความทุกข์เลย มันจะได้มาก็ไม่ดีใจมันจะเสียไปก็ไม่ได้เสียใจมันจะผิดหวังก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่มีความหวังไม่ได้จับฉวยอะไร ไว้ในความหวัง ถ้าทำงานด้วยจิตที่ยึดมั่นถือมั่น มันก็กลัวตั้งแต่ก่อนลงมือทำกลัวจะไม่ได้กลัวจะเสียหายกลัวจะพลาด มีจิตที่วุ่นวาย เป็นจิตที่ฟุ้งซ่าน เหมือนกับเครื่องยนต์บ้าบ้าบอบออะไรเดินสั่นสะเทือนไปหมด แต่ถ้ามันเป็นจิตที่ว่างมันจะเงียบกริบเหมือนไดนาโมที่ดีที่สุด หมุนอยู่เงียบเงียบดูคล้ายกับจะไม่หมุนด้วยซ้ำไปเงียบกริบแต่มีกำลังมหาศาล นั่นแหละเปรียบจิตว่างกับจิตไม่ว่างดูเถอะถ้าจิตมันวุ่นเหมือนเครื่องยนต์บ้าบ้าบอบอเดินทะลึ่งตึงตังไปอย่างนั้น แต่ถ้าว่าจิตมันว่างมันเงียบกริบมันไดนาโมชั้นดีมีกำลังสูงเงียบกริบแต่นิดเดียวก็ตายนะ ไดนาโม เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเงียบกริบอย่างนั้นแหละ หน้าที่ ยิ่งสำคัญเท่าไร จงทำหน้าที่นั้นๆด้วยจิตว่าง มีคุณสมบัติยิ่งกว่าจิตชนิดไหน จะทำอะไรสักนิดหนึ่งสำรวมใจให้ว่างเสียก่อนจะทำอะไรจะลงมือทำอะไร แม้แต่งานเล็กงานน้อยก็สำรวมจิตให้มันว่างเสียก่อน คนโบราณเขาจะทำอะไรเขาตั้งนะโมก่อนก็เพื่อสำรวมให้เกิดความว่างแห่งจิตใจ จะทำอะไรก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเสียก่อน แล้วก็จะได้ จิตที่ว่าง ที่ เหมาะสมที่สุดที่จะทำการงาน เมื่อจะเล่นดนตรีเมื่อจะเล่นกีฬาเมื่อจะทำฝีไม้ลายมือเมื่อจะอะไรก็ตาม สำรวมจิตให้ว่างเสียก่อนแล้วทำไปเถอะ จะได้ผลในอันดับสูงสุดของกิจกรรมนั้นๆเราทำจิต ตามรอยพระพุทธเจ้าซึ่งได้ตรัสว่าพระองค์อยู่ในจิตว่าง ทั้งเมื่อทำหน้าที่การงานและเมื่อทรงพักผ่อน พระพุทธองค์ทรงทำทุกอย่างด้วยจิตว่างทั้งที่เป็นการงานในหน้าที่ของพระพุทธเจ้าและเวลาที่ทรงพักผ่อน เพราะว่าอยู่ในจิตว่างตลอดเวลา จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างแล้วก็จงพักผ่อนแท้จริงด้วยจิตว่าง ก็จะไม่เสียทีที่เป็นพุทธบริษัทนับถือพระพุทธศาสนา ได้สิ่งที่เป็น สิ่งสำคัญสุดยอดของพระพุทธศาสนา มาเป็นเครื่องมืออยู่กับเนื้อกับตัว สำหรับจะเผชิญกับกิเลส หรือความทุกข์ เอาชนะกิเลสและความทุกข์ได้ตลอดเวลา เรียกว่าสมกับความเป็นพุทธบริษัทแห่งตน หวังว่าท่านผู้ ฟังทั้งหลายจะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องจิตว่าง และนำไปใช้เป็นประโยชน์สมแก่ความเป็นพุทธบริษัทของตน มีความสุขอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ